ครับผมทีมช่าง Kilothai นะครับ วันนี้มาดู ชุดเครื่องชั่ง บ่อปลาบ่อตกปลานะฮะ ชุดท่านช่าง Nova-E 150กิโลพร้อมกับจอแสดงผลขนาด 18 นิ้วครับ อยู่ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม นิรันดร์ Kilothai วันนี้มาดูชุดเครื่องชั่งน้ำหนักบ่อตกปลานะครับ ของ Kilothai นะครับผมเรามาติดตั้งที่บ่ออะไรครับเนี่ย
บ่อบ้านสวนโคกอารมณ์ดีครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม
บ้านสวนโคกอารมณ์ดี อำเภอเมืองจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับผมตรงนี้ บ่อนี้ เป็นบ่อปลาของปลา
สวายแข่งครับผม
เป็นปลาสวายใช่ไหมครับ
ครับผม
จะเป็นบ่อที่ว่าใช้แข่ง
ครับผม
ปลาสวายด้วยแล้วก็เลี้ยงด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อครับผมธุรกิจนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้กำลังไปได้ดี
ได้ดี
สำหรับ เพชรบูรณ์นะครับนักกีฬา
ครับผม
มีความต้องการเพราะว่าส่วนมากนักกีฬาในเพชรบูรณ์เนี่ย จะเยอะแล้วก็หายไปบ้างเพราะว่าบ่อไม่ค่อยมีจะไปแข่งตามต่างจังหวัดก็เลยทำตัดสินใจทำบ่อนี้ขึ้นมาได้2 ปีละ
2 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ก็เลยแบบ search หาจากเรื่องกิโล เรามาเจอของ Kilothai นี่แหละก็เลยตัดสินใจ
โอเค ครับผม
สั่งให้ Kilothai ทำเพราะก่อนหน้านั้นมันจะมีกิโลชุดนึงแต่เป็นตัวน้อยนะแต่ก็สั่งจาก
สั่งให้เรา ครับ
Kilothai นี่แหละมันตอนนั้น20,000 กว่าบาท
ตัวเล็กใช่ไหมครับจอจะ4
ใช่ครับ
นิ้วมั้งตัวนั้นเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือที่ใช้ตัว18 นิ้วเพราะว่า บ่อของเฮีย 80 เมตรเนาะ
ใช่ พอแมตช์
80 เมตร
night กลางคืนเนี่ย นักกีฬาตกปลาบางท่านเขามีอายุมากนะเขามองไม่เห็น
โอเค
มีตัวนี้ตัวใหม่ก็เป็นมีเวลาให้ด้วย
นะครับ
เซตค่าเวลาได้ด้วยนะ
ตั้งเวลาด้วยนะครับเกินเวลา4 ทุ่มก็ไล่กลับบ้าน <laughs> ทีนี้บอก <laughs> นะครับก็ตรงนี้ก็จุดประสงค์ก็คือเป็นบ่อแข่งด้วยแล้วก็เลี้ยงปลา
ครับผม
ถึงจังหวะปลาโตก็เราก็ขายใช่ไหมครับผม
ให้ตกออกครับผม
ก็เป็นปลาสวายนะครับบ่อที่นี่นะครับผม ชื่อบ่ออะไรนะครับเนี่ย
บ่อบ้านสวนโคกอารมณ์ดีครับ
บ่อบ้านสวนโคกอารมณ์ดีนะครับ พี่น้องนะครับอยู่แถวๆนี้นะครับผมจังหวัดเพชรบูรณ์นะแวะมาที่บ่อของเฮียอีฟได้นะครับที่นี่มีการแข่งขันที่นี่มีปลานะครับปลาสวายนะแล้วก็มีบ่ออีกบ่อนึงอยู่ด้านหลังที่เป็น
บ่อตกออกครับผม
บ่อตกออกนะครับผม ต้องการ ตก
ปลาไปทำกิน
กันเพื่อ ต้องการปลาไปทำกินแล้วก็ในราคาที่ถูกเนาะ
ถูกครับย่อมเยาเลย
ที่นี่ ไปตกให้สนุกได้ความสนุกด้วยแล้วก็ได้ปลาในราคาถูกด้วย
ที่พักอาหารเครื่องดื่มพร้อมครับ
ที่พักอาหารเครื่องดื่มพร้อมนะครับมาที่นี่ได้นะครับถ้าสนใจเนาะ มาพาลูกพาหลานมาครับมาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับตรงนี้มันเป็นสวนขนาด 16ไร่เนาะเป็นไร่นาสมผสมครับเขาเรียก
16ไร่ ครับผม
เนาะ
ครับผม
แบบเกษตรพอเพียงนะฮะดังนั้นที่นี่จะมีเกือบครบวงจรแหละมีทั้ง ที่เที่ยวที่พักผ่อนที่ตกปลาทำกิจกรรมแข่งปลาด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผมแล้วก็อาหารเครื่องดื่มมีพร้อมนะครับสนใจมาติดต่อ เฮียอีฟได้นะฮะที่นี่นะครับผม
ครับ บ้านสวนโคกอารมณ์ดีครับผม
บ้านสวนโคกอารมณ์ดีนะครับแล้วก็อย่าลืมครับเครื่องชั่งของ Kilothai นะครับเครื่องชั่งบ่อตกปลานะครับท่านไหน เจ้าของบ่อที่ไหนทั่วประเทศนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อ Kilothai ได้นะครับผมกับเฮียอีฟวันนี้ ขอ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวติดต่อกันเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมนิรันดร์ Kilothai ครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
มืดหน่อย
หน่อย
<laughs> แต่มีผมสแปมช่วงตอนเย็นนั่นแหละ
ส่วนมากมันจะเสียบปลั๊กให้ดู